โอ้โหเอลสูเล่นดีเกินน้อง
เฮ้ย
อย่าอย่าไอ้ไอมอนโดนคีตีตายเฮ้ย โอ้โหโดนคีตีตายอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม Kimsensei จากทีมเบคอนไทม์ครับ
ครับผมก็ Kimsensei จากเวคอนไทม์ครับ ครับผม AlmondP จากทีมทารอนนะครับ
วันนี้พวกเราก็ได้รับภารกิจจาก GM นะครับ
ให้มากดแรงให้ชนะถ้าชนะพวกเราจะได้คนละหนึ่งหมื่นคูปองนะครับ หนึ่งพันคูปองนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับอย่ารอช้าเข้าเกมกันเลย
คือแบบเดี๋ยวเล่นโลกันจะได้อยู่ใกล้ๆกัน เห็นไหม
ไม่เอามันเล่นรวมโยน
ไม่โยน
ต้นไม้อ่ะ
ไม่โยนไม่โยนแต่เล่นแบบตัวจังหวะ make play ให้เห็นปะ
โอเคโอเคโอเค เป็นสนามให้ผมหน่อยครับทุกคน
อ่าเปิดไมค์คุยกับทีมไว้ฮัลโหล ฮัลโหลครับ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 ขอมาก่อนเลยครับขอมาก่อนเลย ผมกลาง เฮ้ยบอกกับตัวทำจังหวะมึงเอาตัวอะไรมาเนี่ย
อ้าวก็ทำจังหวะให้ผมยิงไงขอตัวแบบมีสตันไหม
จะเล่นโกบ
เล่นกบอะไรกบ
รวบยิงอ่ะ
รวบยิงก็ได้ก็แรงไง
เลือกตัวตามใจฉัน
ฮัลโหลครับคอเกมได้ไหมครับ
คือเขาไม่คุยด้วยเลยอ่ะคนในเกมอ่ะ
ฮัลโหลครับทุกคน คือถ้าผมไม่ได้คอเกมคือผมเล่นแบบไม่ไหวนะ
โหเจอนักแข่ง
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวไหมเนี่ยโอ้โห
เจอไนท์แข่ง โอ้โหเจอซีเมตรว่ะ
ไม่ไหวว่ะเชียงใหม่สปอร์ต
เจอกี่คนมาเนี่ย
โอ้ต้องคอเกมหน่อยละเอาเพื่อน
ฮัลโหลครับคือเปิดไมค์คุยกับผมได้ไหมครับม่อนดูเพื่อนดิม่อน
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
เล่นไม่ตรงตำแหน่งเหรอเนี่ย
ก็ผมเรียนเล่นแนวสูบเลนกลางไง
ไม่หมายถึงตัวเล่นเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์มาเปิดไมค์
กลาง โอ้ทูเรนไม่คุยกับผมเลยอ่ะมีแต่ฉี่ที่ได้ยินผมหรือเปล่าวะไม่มีคนคุยกับพวกเราเลยอ่ะคือ
คุยสองคนพอแล้วคุยอะไรเยอะแยะอาวีเขาแค่สองคนพอ
โอเค
เว้ยกูเหยียบแถบเอ้ยแถบเรานี่หว่า
มอนมอน
รบ
ไอ้ยไอ้
รบ โซคิว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
สวยเพื่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไป
โอ้โหตายว่าผมไม่น่าแรกเลยไอ้มันมันเล่นโลไม่ช่วยผมอ่ะ
ช่วยโย น้องไม่ช่วย
ดูดิ
คือเล่นเล่นเอาตัวเองแล้วอ่อนที่โอมสอนมา
ตีให้ทีนึงดิ ตี ตีไม่ใช่รวบ
ว้า
สวย บอกให้ตีไม่ใช่เดินไปรวบ
โอ้โหแค่นี้ไม่ช่วยโรมเลย
ฟังภาษาไทยได้ปะเนี่ยเพื่อนเราโดนซอยกลางยับเลย
เอาใหม่ดูดูดูโอ้โหเพื่อนไม่อยู่เลยว่า
โอ้
ต้องก่อนให้
เฮ้ยเราเล่นกันกี่คนเนี่ยเกมทำไมเราไม่มีเพื่อนเลยวะยิงทอนให้จะตาย
โรดมอด สวยเพื่อน โรมอด โรมอด
ยิงให้ตาย
ไป
โอ้โหเอลสูเล่นดีเกินน้อง
เฮ้ย
อย่าอย่าไอ้ไอมอนโดนคีตีตายเฮ้ย มันโยน
ใช่เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องผมครึ่งหลอด
โดนคีตีตาย
เฮ้ยเอ้าเอ้าไม่เขาเอื้อนอะไรเนี่ย
เขาจะสวยไหมครับเพื่อน
ไม่
จะพิมพ์ว่าอะไร
ไม่อันนี้ พิมพ์มันรู้สึกไหมเพื่อนมันมันเอารันไปเองอะ
ทีเดียวตายฟินิก
เฮ้ยลบนน ลบนมาเลย
อุ้ย ลบคีป
ตาย
รอดูดูรอดูอยู่ซูมอยู่ซูมแล้ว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 
เพื่อน รอบ
ทีเดียวมั่น โอ้โหโดยคลิปตีตายอีกแล้ว
โดน หลังบ้อม สวยคอมโบนี่ว่าเดี๋ยวมาของดูแมปให้
มอนไม่ถึงแล้วมอนไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง โอ้มอนทอร์คิวมันดิ
เนี่ยมันยิงโดนนู
โอ้ยถ้าเป็นตัวอื่นฆ่าได้แล้วเนี่ยมันเลือดเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ส่งแมปให้อยู่เพื่อน
เนี่ยเหรอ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 
เฮ้ยมาส่องมายิงนี่มันยิงมันยิงมัน
เออแป๊บแป๊บมันติดฟินิก
ยิงยิง วิ่งป้อม้วิ่งป้อมเห็น
โอ ติด ป้อมไม่มันเลยนะป้อมเลย
ไปเลย
แป๊บแป๊บยิงโกบาล่าให้โอ้
โดน
โกบาล่าตาย
สวย
ยิงทอนให้อีกนัดนึง
มาดับให้
ทอนกับตาย
เดินไปดีเดินเปิดแมปเดินเปิดแมป
เฮ้ยมันตีมังกรเพื่อนเพื่อนพี่พี่พี่
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งรอแป๊บ ฟิกรอบรอดู
ไม่เอาไม่เอาโตโร่
คูคูคูสวยเพื่อนได้ก่อนฟรีเพราะใคร
สูงไหมทำแปลกๆ
เฮ้ย โดนกบจับได้เฮ้ยโดนวัวจับได้
อุ้ยโอ้โหตายเลยตายเลย
สวยเพื่อนไปดับให้
คอมโบ เฮ้ยตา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 ย
ตายหนึ่ง โอ้โห
โกวาล่าอีกนัดนึง
นักแข่งทีมเรา
โอ้ มองเห็นปะ
เห็นเพื่อน
คิดได้
ว้าวเฮ้ยลบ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 หมด
ไอ้มัน
แม่ทำให้หมด
ดูผมยิงเนี่ย
จะเมื่อกี้รวบสี่อ่ะ สวยมาก
ยิงแค่นั้นนึง
หนึ่งพันคูปองรับเอ็มสวยน้อง
ใช่เหรอ
รวบสี่เมื่อกี้คนตายอ่ะดู replay ได้ย้อนไปดู
ว่าเหรอวะ
replay ได้ ใช่เมื่อกี้รวบสี่อ่ะรวบสี่
ไม่ใช่จะกำลังจะเลือกแล้วทายก่อนเหรอวะเมื่อกี้
รวบสี่ กระเด็นน่ะ ชนะละ
เย้ชนะครับผม
เจอนักแข่งอ่ะ เจอนักแข่งก็ชนะเฮ้ยแต่ผมไปเล่นโรมดีวะผมโรมโหดจัดเลย
อย่าเลย ทาจิได้ เอ็ม วี พี ครับเป็นแบบทางบ้าน โอ้เสียดายจังเลยห้าร้อยคูปองแล้ววันนี้พวกเราก็ทำภารกิจสำเร็จครับเย
เย้
้
สโลว์ทำไมเนี่ย ก็อย่าลืมให้คูปองเร็วๆนะครับจะเอาไปซื้อ skin
จะกินอะไร
กิน collab
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ฮะ
ข้ามขอบฟ้าสู่โลกใบใหม่ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter Beyond the Horizon เริ่ม ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ วันศุกร์เริ่ม หกโมงเย็น วันเสาร์และอาทิตย์เริ่มเที่ยงตรง